โยกเลยครับ
นี่ว่าทำใจมาก่อนแล้วนะ
รถมันแรงกว่านะมันก็ซัดซะนี่
อยู่อะไรเบอร์นั้นล่ะ
อย่างเงี้ยข้างๆเงี้ยลงเราลงเล่นๆดู เนี่ยลงเสร็จตวัดขึ้น
โอ้โห มันขึ้นเลยนะ
มันก็ตวัดขึ้นมันก็ขึ้นให้เราเลย สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมส้มเช้ง AC Power ครับ พบกันอีกแล้วกับคลิปนี้ EP นี้นะครับเพื่อนๆที่ใช้ รถกระบะ Mitsubishi Triton พลาดไม่ได้เลยกับคลิปนี้ EP นี้กับการปรับปรุง ระบบช่วงล่างฟื้นฟูสมรรถนะจากรถเดิมๆบ้านๆ standard ให้กลับมาเขาเรียกว่ามีชีวิตชีวาที่มัดทะแมงนะครับ รถคันนี้จะเป็นของใครเราไปพบกับเจ้าของรถกันก่อนดีกว่านะครับ สวัสดีครับน้องภูมิ
สวัสดีครับพี่ส้ม
ครับน้องภูมินะครับใช้รถคันนี้ในชีวิตประจำวันเลยใช่ไหม
ใช่คันนี้ต้องบอกว่าไปไหนไปกันภูมิไปคันเดียวเลยภูมิจะไปเรียน
ไปเรียน
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ไปที่สำคัญตอนนี้ไปทำงาน
ไปทำงาน
คือตอนนี้ภูมิถ่ายละครบู๊อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเราเข้าป่าเขาเยอะ
ครับผม ครับผม
พวกเขาใหญ่
เขาใหญ่
กาญจนบุรีปราจีนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคันนี้ตอบโจทย์
จากรถคันของน้องภูมิคันนี้จากที่ผมเอ็กซเรย์พี่ได้ดูช่วงล่างคร่าวๆด้านหน้าล้อยางกินไม่เสมอ
ครับ
สภาพยางด้านหลังดีกว่าด้านหน้าเดี๋ยวเราจะทำการปรับสลับยางถ่วงล้อใหม่แล้วก็ดูเช็คพวกลูกหมากต่างๆว่ามี fitting ที่สมบูรณ์ไหมถ้าตัวไหนไม่สมบูรณ์จับฟื้นฟูได้เลยนะ
อืม
ช่วงล่างของ Triton ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาตัวนี้เขาเรียกว่าแหนบ7แหนบน่าจะกว้างกว่ารุ่นอื่น
ครับ
ซึ่งการรับแรงสั่นสะเทือนการรับแรงกระแทกเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะปรับปรุงอีกนิดหน่อยพี่บอกว่าเลยว่าเด็ดมากระบบหลักของเดิมเนี่ยที่เป็นโช้ค
ครับ
twin tube เดิมๆ twin tube ลูกสูบเล็กแกนเล็กกระบอกเล็กน้ำมันน้อย
อ่า
จัดไปเลย mono subtank หน้าหลัง Mono subtank หน้าหลังดียังไง ปริมาณน้ำมันในโช้คเยอะ ลูกสูบ 46 มิล สามารถปรับ adjust ได้ 8 ระดับ เวลาปรับแล้วส่งผลทางฝั่งขากดของโช้คหรือฝั่ง compression
Compression ก็คือ
ฝั่งขายุบ ปรับมากยุบยาก ปรับน้อยยุบเร็ว
เรียกว่าขับไปนี่คือลงไปนี่มั่นใจ
มั่นใจขึ้นกระชับขึ้น firm ขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับสายลุย พร้อมกับสปริงหน้า progressive
ครับ
ซึ่งจะมี2 clearance อยู่ในขดเดียวกัน เวลารับแรงกระแทกเบาๆ clearance แรกจะทำงานตึ๊บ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 เวลาจ้ำแรงปุ๊บ clearance 2ทำงานตุ้ม แล้วก็โช้คอัพ control สปริงทำให้สปริงหยุดและเสถียรได้เร็วขึ้น นี่คือการทำงานที่สัมพันธ์กันระหว่างโช้คกับโช้คอัพ เพื่อนๆหลายคนยังไม่เข้าใจในเรื่องการทำงานของโช้คอัพ วันนี้พี่อธิบายคร่าวๆเล็กเป็นเกร็ด trick เล็กๆน้อยๆ
ครับ
โช้คอัพมีหน้าที่เข้าไป control coil spring และแหนบ นุ่มไม่นุ่ม อยู่ที่คอยสปริงและแหนบเป็นหลัก เพราะฉะนั้นรถจะนุ่มมากนุ่มน้อยก็อยู่ที่คอยสปริง
ครับ
นั่นหมายถึงว่าถ้าเราไม่มีโช้คอัพมันก็จะเด้ง อย่างเงี้ย พอมีโช้คอัพเราก็ตึกตึกหยุดตึกตึกหยุดนี่คือการทำงานของโช้คอัพนะครับ ด้านหลังเราใช้ไปเป็น piggyback ปรับ8นะครับ piggyback ดีไซน์มาสวย สวยถูกใจเพราะหนึ่งไม่ต้องจอดรถนี่เราหยิบให้ดูก่อน
ครับ
piggyback นะครับ มันดียังไง แบบเกาะกระบอก แล้วก็เป็นสายถักอยู่ในตัว ปรับ adjust ได้ 8 น้องภูมิลองหมุนดูปรับง่ายไหม
เฮ้ยนุ่มกว่าที่คิดนึกว่าต้องแบบหาเครื่องมืออะไรมาบิดหรือเปล่า
บางคนน่ะยังติดใจกับโช้คระบบเดิมๆ
ครับ
การปรับเนี่ยต้องจิกปากไปด้วย มันจะไปไหมวะ มันจะไปไหมวะต้องจิกปากไปด้วยแต่อันนี้เราปรับได้แบบไม่ต้องจิกปากเพราะมันหมุนง่าย
แน่นแน่นมาก
นุ่มมือ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยขาดไม่ได้เลยนะครับ signature ของร้านเรานะครับกันโคลงหน้าและกันโคลงหลังจาก ac power กันโคลงหน้าเนี่ยจะเข้าไปช่วยคุมในเรื่องของปีกนกตัวล่างทำให้คืนศูนย์ได้เร็ว กันโคลงหลังจะช่วยทำให้การ clearance น้ำหนักถ่ายสมดุลของรถหน้าหลังซ้ายขวา คืนสมดุลได้เร็วขึ้นคันนี้พี่จัดเพิ่มเติมให้เป็นบูชแหนบ TPE จาก ac power ยางปลายแหนบ TPE จาก ac power จะช่วยทำให้ปลายแหนบทำงานลื่นขึ้น smooth ขึ้น รอยต่อถนนเก็บละเอียดขึ้น มันจะ absorb ขึ้นทันที แล้วก็จัดไปนะครับ ระบบเบรกช่วงล่าง performance สมบูรณ์แล้วกันโคลงสมบูรณ์แล้ว อัตราการเร่งต้องดีขึ้นด้วยลื่นขึ้นด้วย จัดไปครับท่อไอเสียจาก ac power ครับ เป็นท่อไอเสียสแตนเลสนะครับ 304 แท้เลย เป็นสูตรเฉพาะจาก ac power ลายสวยงาม แล้วก็จัดไปอีกอย่างเช่นกันครับคันเร่งไฟฟ้าจาก
สวยมาก
ecu shop นะครับ อัตราการเร่งของท่อไอเสียลื่นแล้ว การคายไอเสียดีขึ้นแล้ว ลดการหน่วงของคันเร่งทำให้ตอบสนองในการแตะคันเร่ง ช่วยการแซงได้ดีขึ้น คันเร่งไฟฟ้าจาก ECU ตอบโจทย์เลย แล้วก็ performance ช่วงล่างดีแล้ว อัตราการเร่งเครื่องดีแล้ว เหยียบคันเร่งดีแล้ว ขาดอะไรขาดอะไร
เบรกครับ
นั่นเลยครับ จัดไปครับ จานเบรกจาก trw ผ้าเบรกจาก googai จานเบรกหน้า จานเบรกจาก trw เป็น high carbon นะ ทนความร้อนสูง สมมุติว่าน้องภูมิขึ้นเขาลงเขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใช้เบรกบ่อยเหยียบบ่อยๆปุ๊บปุ๊บจานเบรกจะร้อน
ของเรา auto ไงเราไม่มีแบบช่วย
ใช่ ครับ
ต้องแต่เบรกเดียว
จานเบรกจะร้อนถูกไหมตัวนี้ทนความร้อน 600 องศา พร้อมกับผ้าเบรก googai ทนความร้อน 500 องศา ซึ่งสำหรับการใช้งานที่ไม่ได้ hardcore ใช้งานในชีวิตจริง ชุดนี้จัดว่า perfect ได้ความปลอดภัย ได้เบรกที่ดี ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เดี๋ยวพี่จะเสกเข้าไปในรถคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมการติดตั้งกันนะครับ เสร็จแล้วจะเป็นยังไง ตามไปดูครับ มาครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการปรับ performance ให้กับน้องภูมิคันนี้ นอกจากดูจากด้านหลังแล้วมันจะสวย
ครับ
สะดุดตาแบบนี้แล้ว ท่อจะเสียงดังไหม
อืม
สมรรถนะจะปรับปรุงแล้วมันจะดีขนาดไหนยังไง จะได้ performance ความปลอดภัยที่ดีขึ้นขนาดไหน พร้อมไปลองแล้วหรือยังครับ
พร้อมมากเลยครับ
น้องภูมิพร้อมแล้ว ผมก็พร้อมแล้วตากล้องพร้อมยัง ตากล้องพร้อมแล้วนะ
โอ้โยกโยกอยู่ข้างหลัง
อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปลองกันว่า performance ในการปรับปรุงครั้งนี้ ฟื้นฟูให้ช่วงล่างมีคุณภาพที่ดีกว่าเดิม จะขับได้ดีและถูกใจน้องภูมิขนาดไหน ไปลองกันครับ
ไปเลยครับ
ลิฟต์ลง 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 ออกมาปุ๊บเราให้ดูในเรื่องของส่วนแรกคือของส่วนล้อก่อน เป็นไง เป็นไง
ต้องใช้คำว่าปกติ
เป็นไง
ปกติทิ้งอย่างนี้นี่เข้าข้างทางไปแล้วนะ
เข้าข้างทางอันนี้ตรงเป๊ะ
วันนี้ตรงมาก
นะครับ โยกเลยครับ
อุ้ย เอ้ย
ไอ้ยาไอ้ยาเอ๊ะ
นี่ว่าทำใจมาก่อนแล้วนะ นี่ใช่รถภูมิหรือเปล่าเนี่ย
ต่างไหม โยกไปโยกมาโยกไปโยกมา นุ่มดีไหม
มาก smooth อะ
นุ่มด้วยแล้วก็สมรรถนะก็ได้ด้วย
เฮ้ยถามว่ามันเหวี่ยงแรงนะแต่มั่นใจนะแต่มั่นใจมากนะ
แรงครับเมื่อกี้เบี่ยงแรงครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือมัน performance มันได้ความปลอดภัยจริงๆ
ครับ
อย่างที่พี่ลองเปลี่ยนเลนเมื่อกี้เนี้ยคือโยกแรงเปลี่ยนเลนแค่เราเปลี่ยนเลนในจังหวะที่มันแรงขึ้น แต่ว่าเราได้ performance ได้ความปลอดภัยที่มันดีขึ้นรถเรายังไม่เสียการทรงตัวนี่ถนนไม่ดีเห็นไหม
ครับ
เนี่ย
โหยังตรงอยู่เลยนะ
แล้วพี่ปล่อยมือด้วยเนี่ยลองดูเบรกหน่อยว่าเบรกก็เป็นไง
โอ้โห
สั่งได้อะ
แน่นแต่ smooth มากนะ
พอเบรกแม่งสั่งได้เบรกเนี่ยสั่งได้เลยเห็นไหมครับเมื่อกี้พี่กดมาเป็นร้อยแล้วก็กดตืดเบรกอยู่
ใช่
จานเบรกผ้าเบรกมัน สร้างความปลอดภัยในขณะที่เราต้องเบรกฉุกเฉินกระทันหันช่วยเราได้เลยส่วนในเรื่องของช่วงล่างเนี่ยโชคอัพ นุ่มไหม
มาก
แล้วยิ่ง control arm AC Power ทั้งหน้าหลังเข้าไป เมื่อกี้โยกก็อยู่แล้วอ่ะถูกไหมโยกก็อยู่แล้วแล้วก็ท่อเสียงไม่ดัง แต่คันเร่งมาเลยเดี๋ยวเพิ่มสักเบอร์5ของเก่าอย่างกับเรือใช่ไหม
แน่นแน่น เรื่องหางยาว
เรืออันนี้สบายๆเลยครับ
อันนี้นุ่มแน่นมาก
ใช่ครับ
มาเลย เฮ้ยเฮ้ย บ้าบอบ้าบอบ้าบอ
เนี่ยตรงนี้ต้องมาปาดซ้าย
เป็นไปได้อย่างไงวะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยมันเข้าได้ยังไงอ่ะ
ไอ เสียง ไม่ใช่เอฟเฟกต์นะ
เฮ้ย ใช่ป่ะมันจะ under อ่ะมันเลี้ยวขนาดนี้เลี้ยวมันต้อง under แต่มันไม่ under อ่ะมันเข้าไปแบบเนียนๆพี่เห็นพี่เพิ่มวงไหมครับ
ชัดเจน
สบายๆ คืนตรงได้เลย
โอ้ย
ปลอดภัยไหม
มาก
นี่คือสิ่งที่พี่อยากให้หลายๆท่าน อย่ามองข้ามมันคือความปลอดภัยในการใช้งานจริงๆ
จะบอกว่าของเดิมภูมิคันนี้จริงๆภูมิก็รู้สึกว่ามันก็ได้ระดับหนึ่งแหละแต่ว่าการเหวี่ยงแบบเมื่อกี้
นะครับ
ไม่มีทาง
ยากมาก
ไม่มีทางอยู่
เวลาที่เราขับเนี่ยมีจุดไหนที่แบบเราอยากปรับปรุงบ้างตอนแรกเลย
เอาส่วนตัวถ้าเกิดเวลาภูมิเป็นคนขับเร็วแล้วกัน
ครับ
โดยพื้นฐานขับเร็วหน้าอาจจะไม่ให้แต่ก็เร็วอยู่นะ
ครับ ครับ
ก็คือส่วนใหญ่เวลาขับคนเดียวเนี่ยภูมิขับเข้าขึ้นทางด่วนหรืออะไรเงี้ยเข้าเป็นคนเข้าโค้งหนัก
ครับ
เข้าไปก็160 170 ซึ่งจริงๆต้องบอกว่ามันเกินสมรรถนะรถไปแล้ว
ครับ ครับ
เราขับแล้ววิว
ครับ
การขยับหน่อยเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันไม่ไหวมันจะหลุดมันจะปลิวแล้วอะ
ครับ ครับ
แต่อย่างเมื่อกี้ เห็นเลยว่า
มันอยู่หมัดอ่ะ
โอ้โหมันอยู่อ่ะ
มันอยู่ โค้งนี้ก็เป็นโค้งที่ไม่รับและอันตรายมาก
ครับ
มันไปได้อย่างเงี้ยครับ
barrier ด้านข้างเมื่อกี้นี่คือ
ไม่รู้
มองผ่านกล้องอาจจะเห็นอยู่นะ
ไม่รู้ของใครนะ <laughs> ไม่รู้ของใครนะ
ลายทั้งทางเลยนะ แต่ไม่มีของเราในนั้นนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยมันนุ่มนะ
นุ่มอ่ะ
มันไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่สบายใจหรือไม่มีเลยนะ
เนียนนะ เนียนนะ มันขับคือไม่ได้น่ากลัว
เดิมๆก่อนหน้านี้
อ่า
เป็นรถครอบครัวด้วยเราก็มีนั่งมีป้าม้ามีน้องชายคนเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
เวลาเราขับบางทีเราไม่ค่อยได้รู้สึกแต่คนนั่งเขาบอกมาว่าเวียนหัวจังรถไปทำอะไรมา
มันเมาอ่ะ อ่าฮะ
เราไม่ได้ทำอ่ะ อ๋อโช๊คอัพเราน่าจะไม่ไหวอ่ะครับ
โช้คอัพเดิมที่ใส่มาเนี่ยน้องภูมิน่าจะใช้มาหลายปีแล้ว
โอ้ก็
ถูกไหมครับก็น่าจะหลายหมื่นโล
ใช่
เพราะฉะนั้นน่ะทุกอย่างมันมีเสื่อมสภาพมันมีเอ็กพาย ไม่เสียไม่แตกมันไม่รั่วออกมาน้ำมันมันไม่เยอะบางคนบอกเฮ้ยมันยังไม่แตกมันยังไม่เสียแต่มันเสื่อมสภาพ
ครับ
อย่างเงี้ยข้างๆเงี้ยลงเราลงเล่นๆดู เนี่ยลงเสร็จตวัดขึ้น
โอ้โหนี่ มันขึ้นเลยนะ
มันตวัดขึ้นมันก็ขึ้นให้เราเลย
อันนี้เนี่ยโค้งอย่างนี้โค้งอย่างเงี้ย
ครับ
เส้นกับบ้านภูมิมีเหมือนกันภูมิเก่า
อ๋อ
เข้าอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องยกต้องแตะเบรกรอมาเลย
นี่เนียนๆ นี่เนียนๆแล้วแถม ลงแบบเมื่อกี้จะมีปัญหากับสูตรล้อไหม
ยังตรงเหมือนเดิม
เห็นน้องภูมิบอกว่าไปตั้งสูตรล้อมาหลายที่
ใช่ไปมาหลายที่มาก
ทำยังไงก็ยังไหลซ้ายอยู่ปล่อยมือไม่ได้เลย
เรียกว่ามีช่วงหนึ่งภูมิเจ็บข้อมือขวา
ครับ
ต้องจับแต่มือซ้าย
อ่า
ยกทั้งตลอดเวลาเลยเมื่อยมาก
อ่า
เพราะว่ามันกินซ้ายไง
ครับ
คือเรียกว่าเวลาถ้าเกิดเราจะปล่อยพวงมาลัยเงี้ยจะก้มจะหยิบจับอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
หักขวาเผื่อไว้เลยเดี๋ยวมันเข้ามา
<laughs> เพราะว่าต้องโยกเผื่อไว้ก่อนนะเพราะมันจะดึงท้าย
ใช่
อันนี้ไม่ต้องแล้วนะขับไม่เมื่อยทีนี้เวลาที่เราขับไปในที่ต่างๆไม่ว่าจะไปทำงานหรือไปเรียนเนี่ยหรือพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับ
ครับ
น้องภูมิจะใช้รถแบบมีความสุข จะรู้สึกว่าอยากใช้เขามากขึ้นอยากขับเขามากขึ้นอยากไปนู่นอยากไปนี่มากขึ้นโดยที่เราไม่เหนื่อยในการเดินทาง
ครับ
และที่สำคัญมันได้ความปลอดภัย รถมันแรงกว่านะมันก็ซัดซะนี่
อะไรเบอร์นั้นล่ะ แตะก็มาแตะก็มา แตะคันเร่งก็มาแตะเบรกก็อยู่โอ้โห
ท่อไอเสียพี่บอกเลยว่าดีแน่นอนครับ
วันนี้กลับบ้านไปไม่ต้องยกเวทแล้วนะ
<laughs>
แขนซ้ายนี่ใหญ่เริ่มแล้ว
อุ้ย โค้งเมื่อกี้เสียวไหม
เมื่อกี้น่าดูอยู่นะ
ปลายโค้งอะบีบหัวใจ ข้างหลังไม่มองหน้าเลยใช่ไหม <laughs> โอเคไหม
ไม่ค่ะนิ่ง
เข้าโค้งเป็นไงครับหนึบไหม
ไม่เคยนั่งรถแล้วแบบมีความรู้สึกแบบเนี้ย
เราลองเนี่ยเราก็มี รถปิดหน้าหลัง นะให้ความปลอดภัยอยู่แล้ว แล้วก็สมรรถนะคือมันได้ความปลอดภัยตรงที่ว่าเราเนี่ยบนถนนจริงๆนะสภาพพื้นผิวถนนที่มันต่างกันพอสภาพพื้นผิวถนนต่างกันเนี่ย มีทั้งเรียบมีทั้งไม่เรียบมีทั้งขรุขระมีทั้งหลุมมีทั้งเนินต่างๆมันคือสภาพถนนจริงๆที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับ
แบบนี้
จะบอกว่าหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ย
แล้วคุณ
พี่ส้มขับเก่งหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่า วันนั้นภูมิขับตามหลังพี่สมจิตมา
ครับ
ออกจากที่นี่ไปเหมือนกัน
ครับ
เรนเจอร์ยกสูงนะโตเริ่มเลย
F150 นะ
F150
ครับ
ภูมิเดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดู ก็วิ่งตามมา90 100ออกมา
ครับ
วับวับวับ
ปั๊บปั๊บ
เฮ้ยก็อยู่นะ
เพราะคือพอ performance มันได้นะครับช่วงล่างคุณภาพได้ คือยามฉุกเฉินทุกคนใช้ได้หมดเลยนะ
ครับ
มันคือความปลอดภัยจริงๆ เป็นยังไงบ้างประทับใจยังไงบ้าง
เรียกว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ถ้าในเกมก็เรียกอัปเกรดเลยนะนี่เป็นแบบเซตใหญ่คุณเนี่ยออกไปตอนแรกจำได้เลยความรู้สึก
ครับ
พี่ส้มหักปื๊ด ไอเราก็ดูคลิปมาเยอะนะเผื่อใจมาแล้ว
<laughs> อ่า
แต่ไม่นึกว่าหักเลยเฮ้ยแต่อยู่
หักเลย อยู่ไหม
รู้ตกใจแต่ว่ารู้สึกมั่นใจ
ครับ
เฮ้ยแปลกไหมไปด้วยกันได้
คือ โดยหลักการแล้วเนี่ยการหักพวงมาลัยแบบนั้นนะปีกนกมันจะผิดรูปนะครับมุมจะผิดองศา
ครับ
ในการหักคืนกลับนั้นโอกาสยากมากที่ปีกนกจะคืนศูนย์ได้เร็วหรือว่ากลับได้ทัน
ครับ
แต่ในขณะที่พี่ทำทดสอบแบบนี้เนี่ยเป็นการจำลองเหตุการณ์ว่าถ้าเราจะต้องหักหลบกระทันหันหรือเราจะเขาเรียกว่ามันต้องฉุกเฉินน่ะ
อืม
พอฉุกเฉินแล้วมันจะต้องปึ๊กปึ๊กปึ๊กเนี่ยสำคัญคือมันต้องไปต่อได้คือมันต้องไปต่อได้แล้วมันต้องปลอดภัย
เรียกว่าบนท้องถนนมันไม่มีอะไรแน่นอนคุณอาจจะขับไปดีๆอ่ะ
ใช่
แต่คันอื่นอาจจะไม่ได้ดีเหมือนคุณ
เอาง่ายๆนะครับคันหน้าเบรกกระทันหันขึ้นมาเรามาความเร็วไม่ต้องเร็วหรอกเอาแค่80คันหน้าเบรกกระทันหันนะคุณมี2ทางเลือกคุณจะเบรกให้อยู่แล้วจ่อที่ตูดเขาหรือคุณจะหักหลบ
ก็มันต้องพร้อมทั้งสองอย่างมันต้องดูตามสถานการณ์ดูรูปงานด้วย
ถูกไหม เพราะฉะนั้นเรื่องของการเบรกวันนี้เบรกก็ดีนะครับจานเบรก trw พร้อมผ้าเบรค googai วันนี้จัดเข้ากับ Triton คันนี้เนี่ยที่พี่กดเบรกนี่มันสั่งได้เลยเห็นไหมจังหวะมันเบรกมันดึงมันดูดเลย
เรียกว่า มันแน่นแต่ว่า มัน smooth นะ
สมมติ
มันไม่ใช่แน่นแบบยึกยักยึกยัก
เบรกมันไม่ได้เบรกแบบเบรกแล้วหัวทิ่มหัวตำหรือว่ากระโชกหากอยู่แบบเนียนๆอยู่แบบ
ใช่
smooth ในส่วนของท่อไอเสียเป็นไง
ชอบเสียงมากก่อนหน้านี้นี่เหมือนเรือหางยาว
ครับ อัตราการเร่งแบบที่น้องภูมินั่งน้องภูมิก็สัมผัสได้ว่าเวลาที่แตะปุ๊บเนี่ยรอบมันมาเร็วขึ้น
เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น
นะครับเสียงไม่ดังแล้วก็เวลาเปลี่ยนเกียร์เห็นไหมสังเกตไหมเปลี่ยนเกียร์ smooth
ใช่เพราะ Triton ตัวนี้ต้องบอกว่าเหมือนของมิตซูเขาทำมาเพื่ออย่างนี้
ครับ
ทำมาเหมือนให้แบบ ให้มันรอนิดนึง
ครับ
แต่พอเราไปใส่ท่อใส่คันเร่งไฟฟ้าใส่นู่นนี่
ครับ
โอ้โห
ลื่นปื๊ด
เฮ้ยมันมา
ลื่นปื๊ด
เทียบเกียร์ต่อเกียร์เนี่ย smooth มาก
ฮะ ครับหรือส่วนของท่อคันเร่งกำลังเครื่องดีแล้วเบรกเราดีแล้วช่วงล่างเนี่ยโช้คอัพจาก Profender เนี่ย
ครับ
ผมบอกเลยนะตอนนี้ผมใช้คำว่า Profender เป็นเบอร์หนึ่งในประเทศนะเราใช้คำนี้นะเราต้องอวยเขานิดนึงเพราะว่าโช้คเขาดีจริงๆโช้คหน้าเนี่ยเราใช้เป็น sub tank หลังเป็น piggyback เนี่ยระบบฟังก์ชันก็คือเป็น sub tank ปรับ8นี่แหละ
ครับ
ตอนนี้เราปรับเบอร์หน้าอยู่แค่เบอร์4เองแต่ว่าเบอร์ตอนนี้เบอร์หลังพี่ให้ขึ้นไปเบอร์5แล้วให้มันกระชับ firm ขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับ
เพื่อที่ว่าน้องภูมิจะไม่ต้องปรับบ่อยเพราะฉะนั้นการปรับโช้คไม่ได้ปรับให้นุ่มหรือแข็งแต่ว่าปรับให้พอดีกับสิ่งที่เราต้องการ
ครับ
นะฮะส่วนกันโคลงหน้าหลังจาก AC Power สุดติ่งกระดิ่งแมว ยังไงวันนี้ขอบคุณน้องภูมิมากๆที่ไว้ใจ
ครับ
ให้ AC Power ได้ดูแลรถคันรักคันนี้เสริมพัฒนารถคันนี้ให้ไปทั่วไทยเลยนะครับ
ครับ ครับ
ก่อนจากกันวันนี้
ครับ
ฝากผลงานหน่อยฝากผลงานหน่อยครับ
ตอนนี้ของภูมิก็มีละคร3เรื่องแล้วกันอันแรก
ครับ
ถ่ายจบไปแล้วเรื่องสาวสองวิญญาณรอออนอยู่ครับ
รอออนอยู่สาวสองวิญญาณนะครับ
อันที่2สัจจะในชุมโจรเสือสังฟ้า3กำลังถ่ายทำอยู่
ครับ
เป็นบูด้วย
เป็นบูด้วย
อันที่3ก็มนตราในตะเกียงแก้วกำลังรอเปิดกล้อง
ว้าว มนตาในตะเกียงแก้วนี่ต้องเหมือนคล้ายๆหนังอินเดีย
ใช่ใช่มีเต้นมีร้อง
ใช่ไหมต้องมีเต้นนี่นะ
แล้วก็มีรายการครับ
ครับ
รายการใหม่
รายการใหม่
แบไต 7 HD ครับผม
แบไตทางช่อง 7 HD ทั้งหมดทั้งมวลทั้งละครที่กำลังถ่ายทำแล้วก็ถ่ายทำเสร็จแล้วกำลังรอออนรวมทั้งรายการแบไต ฝากติดตามผลงานน้องภูมิด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ต้องฝากด้วย
แล้ว ครับ
ฝากที่นี่ด้วยนะครับ
ครับ
AC Power พี่ส้มเช้งนี่ผมต้องบอกว่าได้ยินเสียงร่ำลือมานาน แจ๋วจริงๆถ้าเกิดคุณอยากได้เรื่องของความปลอดภัย
ครับ
เรื่องของสมรรถนะรถที่ดีบางคนอาจจะบอกว่ารถคุณดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณทำให้มันดีขึ้นไปอีกมันก็ดีได้ มันเป็นราคาที่คุ้มค่าที่จะจ่ายถ้าเกิดแลกกับความปลอดภัยของชีวิตคุณมาก
ดีของแต่ละท่านมันไม่เท่ากัน
ๆใช่
ผมใช้คำว่าถ้าคุณคิดว่ารถช่วงล่างคุณสมรรถนะคุณดีอยู่แล้วคุณพอใจคุณใช้ไปแต่ถ้าเกิดคุณต้องการปรับ
อืม
performance
ครับ
ให้ได้คุณภาพและความปลอดภัยมากจากเดิม มาปรึกษาเราได้เลยทาง AC Power ยินดีให้คำปรึกษาแต่ ต้องคุยกันแบบชัดเจนแนะนำคือโทรศัพท์คุยกันเบื้องต้นได้แต่ชัดเจนมาคุยกันหน้างานเราจะแนะนำได้อย่างชัดเจนเลย
ครับ ครับ ได้ความรู้เยอะมาก
ใช่ครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ผมกับน้องภูมิต้องลาไปก่อนคลิปหน้า EP หน้า จะเป็น ท่านใดจะเป็นใคร เข้ามา set up กับเรา AC Power ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ ฝากกดกระดิ่ง Subscribe ช่อง YouTube Channel ครับ AC Power TV นาม Facebook Fanpage กันโคง AC Power Line Official @AC Power เบอร์โทรตรงนะครับ 0865991564 เว็บไซต์ acpowerthailand.com และช่องทางใหม่ TikTok AC Power นะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ผมกับน้องภูมิ ไปก่อนนะครับไงขอบคุณน้องภูมิมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ส้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ